แก้จิตตานุปัสสนา พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นตรัสสติปัฏฐานคือเวทนานุปัสสนาโดยอาการ9อย่างอย่างนี้แล้ว บัดนี้เพื่อจะตรัสจิตตานุปัสสนาโดยอาการ16อย่าง จึงตรัสคำว่า กถัญจะภิกขเว ดังนี้เป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสราคัง ได้แก่จิตที่สหรคตด้วยโลภะ8อย่าง บทว่าวีตราคัง ได้แก่กุศลจิตฝ่ายโลกิยะและอัพยากตะจิตตะ ก็จิตที่ปราศจากราคะนี้ในจิตตานุปัสสนานี้ ไม่ได้หมายถึงโลกุตระจิตแม้ในบทหนึ่ง เพราะการพิจารณาไม่ใช่การประชุมธรรม ส่วนอกุศลจิต4ดวงที่เหลือไม่จัดเข้าในบทแรก ทั้งไม่จัดเข้าในบทหลัง บทว่าสโทสัง ได้แก่จิตที่สหรคตด้วยโทมนัส2ดวง บทว่า วีตโทสัง ได้แก่กุศลจิตฝ่ายโลกิยะ และอัพยากตะจิต อกุศลจิต10ดวงที่เหลือ ไม่จัดเข้าในบทแรก ทั้งไม่จัดเข้าในบทหลัง บทว่าสโมหัง ได้แก่อกุศลจิต2ดวง คืออกุศลจิตที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา1ดวง อกุศลจิตที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ1ดวง ก็เพราะโมหะย่อมเกิดขึ้นในอกุศลจิตทุกดวง ฉะนั้น อกุศลจิตทั้งหมดแม้นั้น จึงเหมาะที่จะจัดเข้าในจิตตานุปัสสนานี้ โดยแท้ทีเดียว จริงอยู่ ในจิตที่เป็นคู่กันนี้แหละ ท่านจัดอกุศลจิต12ดวงเข้าไว้แล้วแหละ บทว่า วีตะโมหัง ได้แก่กุศลจิตฝ่ายโลกิยะ และอัพยากตะจิต บทว่าสังขิตตัง ได้แก่จิตที่ตกไปตามถีนมิทะ ก็จิตที่ตกไปตามถีนมิทะนั้นชื่อว่าจิตหดหู่ บทว่าวิกิตตัง ได้แก่จิตที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ ก็จิตที่สหรคตด้วยอุทธัจจะนั้นชื่อว่าจิตฟุ้งซ่าน บทว่า มหคตัง ได้แก่รูปาวจรจิตและอรูปาวจรจิต บทว่า อมหคตัง ได้แก่กามาวจรจิต บทว่า สอุตรัง ได้แก่กามาวจรจิต บทว่าอนุตตรัง ได้แก่รูปาวจรจิตและอรูปาวจรจิต อันหนึ่ง ในบททั้งสองว่า สอุติตรัง อนุตตรังนั้น สอุตตรจิตได้แก่รูปาวจรจิต อนุตตรจิตได้แก่อรูปาวจรจิตนั่นเอง บทว่า สมาหิตัง ได้แก่จิตที่มีอัปปนาสมาธิหรืออุปจารสมาธิ บทว่า อสมาหิตัง ได้แก่จิตที่ไม่มีสมาธิทั้งสอง บทว่า วิมุตตัง ได้แก่จิตที่หลุดพ้นแล้ว ด้วยตทังคะวิมุตติ และวิคัมพนะวิมุตติ บทว่า อวิมุตตัง ได้แก่จิตที่ไม่มีวิมุตติทั้งสอง ส่วนสมุจจเฉทวิมุตติ ปฏิปัสสัทธิวิมุตติ และนิสรณวิมุตติ ไม่มีโอกาส ไม่ได้พูดถึงในจิตตานุปัสสนานี้เลย บทว่า อิติอัจฉตังวา ความว่า พระโยคาวจรเมื่อกำหนดจิตที่เป็นไปอยู่ทุกขณะด้วยการกำหนดจิต มีสราคจิตเป็นต้นอยู่อย่างนี้ ชื่อว่ามีปกติตามเห็นจิตในจิตของตน หรือในจิตของผู้อื่นอยู่บ้าง ชื่อว่ามีปกติตามเห็นจิตในจิตของตนตามกาล หรือในจิตของบุคคลอื่นตามกาลอยู่บ้าง ส่วนในบทว่า สมุทยวยธรรมานุปัสสี มีปกติตามเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป นี้ควรขยายความเกิด และความดับของวิญญาณออกเป็นอย่างละ5 อาการ อย่างนี้คือ เพราะอวิชชาเกิด วิญญาณจึงเกิดเป็นต้น คำนอกจากนี้มีนัยยะดังกล่าวแล้วนั่นแหละ อริยสัจในจิตตานุปัสสนา ก็สติเป็นเครื่องกำหนดจิตในจิตตานุปัสสนานี้ เป็นทุกขสัจอย่างเดียว บัณฑิตพึงทราบมุขแห่งธรรมเป็นเครื่องนำออกของภิกษุผู้กำหนดจิต ตามที่ได้อธิบายมาอย่างนี้แหละ คำที่เหลือมีความหมายเช่นกับที่กล่าวมานั่นแหละ จบจิตตานุปัสสนา แก้ธรรมานุปัสสนา ครั้นตรัสจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานโดยอาการ16อย่างดังพรรณนามานี้ บัดนี้เพื่อจะทรงแสดงธรรมานุปัสสนาโดยอาการ5อย่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำว่า กถัญจะภิกขเว ดังนี้เป็นต้น อีกประการหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสการกำหนดรูปล้วนๆด้วยกายานุปัสสนา ตรัสการกำหนดนามล้วนๆด้วยเวทนานุปัสสนา และจิตตานุปัสสนา บัดนี้เพื่อจะต้องการกำหนดรวมกันทั้งรูปและนาม จึงตรัสคำว่า กถัญจะภิกขเว ดังนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเฉพาะการกำหนดรูปขันธ์ด้วยกายานุปัสสนา ตรัสเฉพาะการกำหนดเวทนาขันธ์ด้วยเวทนานุปัสสนา ตรัสเฉพาะการกำหนดวิญญาณขันธ์ด้วยจิตตานุปัสสนา บัดนี้เพื่อจะตรัสการกำหนดวิญญาณขันธ์และสังขารขันธ์บ้าง จึงตรัสคำว่า กถัญจะภิกขเว ดังนี้เป็นต้น นิวรณบัน บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสันตัง ได้แก่มีอยู่โดยการเกิดขึ้นเนืองๆ บทว่าอสันตัง ได้แก่ไม่มีอยู่ โดยการไม่เกิดขึ้น หรือไม่มีอยู่ เพราะละได้แล้ว บทว่ายถาจะ ความว่า กามฉันทะย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุใด บทว่า ตัญจะปชานาติ ได้แก่ย่อมรู้เหตุนั้นด้วย พึงทราบอธิบายในทุกๆบทโดยนัยยะนี้ ในบทว่ายถาจะเป็นต้นนั้น พึงทราบวินิจฉัยว่า อธิบายสุภนิมิต กามฉันทะย่อมเกิดขึ้น เพราะการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายในสุภนิมิต ที่ชื่อว่าสุภนิมิต ได้แก่สุภนิมิตที่งามบ้าง สุภนิมิตที่มีอารมณ์งามบ้าง ที่ชื่อว่าการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย ได้แก่การทำไว้ในใจโดยไม่ถูกอุบาย การทำไว้ในใจโดยไม่ถูกทาง คือการทำไว้ในใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงบ้าง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าสุขบ้าง ในสิ่งที่เป็นอนัตตาว่าเป็นอัตตาบ้าง ในสิ่งที่ไม่งามว่างามบ้าง เมื่อพระโยคาวจร ยังการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายนั้น ให้เป็นไปในสุภนิมิตนั้นมากครั้งเข้า กามฉันทะย่อมเกิดขึ้น ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีอยู่สุภนิมิต การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย และการทำมากครั้งเข้าในสุภนิมิตนั้น นี้เป็นอาหาร เป็นปัจจัยให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้นบ้าง ให้กามฉันทะที่เกิดแล้วไพบูลย์ยิ่งขึ้นบ้าง อธิบายอสุภนิมิต ส่วนในอสุภนิมิต การละย่อมมีได้ด้วยการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ที่ชื่อว่าอสุภนิมิต ได้แก่ อสุภนิมิตที่ไม่งามบ้าง อสุภนิมิตที่มีอารมณ์ไม่งามบ้าง ที่ชื่อว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ได้แก่การทำไว้ในใจโดยถูกอุบาย การทำไว้ในใจโดยถูกทาง คือการทำไว้ในใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงบ้าง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขบ้าง ในสิ่งที่เป็นอนัตตาว่าเป็นอนัตตาบ้าง ในสิ่งที่ไม่งามว่าไม่งามบ้าง เมื่อพระโยคาวจร ยังการทำไว้ในใจโดยแยบคายนั้นให้เป็นไปในอสุภนิมิตนั้นมากครั้งเข้า ก็ย่อมละกามฉันทะได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีอยู่อสุภนิมิต การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการทำมากครั้งในอสุภนิมิตนั้น นี้เป็นอาหารเป็นปัจจัยให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้น เกิดขึ้นไม่ได้บ้าง ให้ละกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วบ้าง ละกามฉันทะด้วยธรรม6ประการ อีกอย่างหนึ่ง ธรรม6ประการย่อมเป็นไปเพื่อละกามฉันทะ คือการเรียนอสุภนิมิตหนึ่ง การบำเพ็ญอสุภภาวนาหนึ่ง ความเป็นผู้คุ้มครองทวารได้ในอินทรีย์ทั้งหลายหนึ่ง ความเป็นผู้รู้จักประมาณโภชนะหนึ่ง ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรหนึ่ง สนทนาเรื่องที่เป็นสัปปายะหนึ่ง ก็เมื่อพระโยคาวจรแม้เรียนอสุภนิมิตหนึ่งอย่างอยู่ในระหว่างนี้ กามฉันทะอันเธอย่อมละได้ เมื่อเธอเจริญอสุภนิมิตอยู่ก็ดี ปิดกั้นทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่ก็ดี รู้จักประมาณในโภชนะ โดยที่มีช่องจะฉันได้อีก 4-5 คำ แต่เธอก็อดเสีย แล้วดื่มน้ำแทนเป็นประจำก็ดี กามฉันทะอันเธอย่อมละได้ ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงได้กล่าวคาถาประพันธ์นี้ไว้ว่า เหลืออีก 4-5 คำจะอิ่ม พระโยคาวจรอย่าฉันควรดื่มน้ำแทน เพราะว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอจะอยู่อย่างสำราญ สำหรับภิกษุผู้มีตนอันส่งไปแล้ว แม้เมื่อพระโยคาวจรคบหากัลยาณมิตร ผู้ยินดีในอสุภภาวนา เช่นพระติสสะเถระ ผู้เจริญอสุภกรรมฐาน กามฉันทะ อันเธอย่อมละได้ เธอย่อมละกามฉันทะได้ แม้ด้วยการสนทนาถึงที่เป็นสัปปายะ อันอาศัยอสุภสิทธิ์ในอิริยาบถทั้งหลาย มีอิริยาบถยืนและนั่งเป็นต้น ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ธรรม6ประการย่อมเป็นไปเพื่อละกามฉันทะ ก็พระโยคาวจรย่อมรู้ชัดว่า กามฉันทะที่ละได้แล้ว ด้วยธรรม6ประการนี้ ย่อมจะเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไปด้วยอรหัตมรรค อธิบายปฏิฆนิมิต อันหนึ่ง เพราะการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายในปฏิฆนิมิต พยาบาทย่อมเกิดขึ้นได้ ในปฏิฆนิมิตนั้น ได้แก่ปฏิฆนิมิตที่เป็นปฏิฆะบ้าง ปฏิฆนิมิต ที่มีปฏิฆะเป็นอารมณ์บ้าง การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย มีลักษณะอย่างเดียวกันในทุกแห่งแล เมื่อพระโยคาวจรยังการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายนั้นให้เป็นไปในนิมิตนั้นมากครั้งเข้า พยาบาทย่อมเกิดขึ้นได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีอยู่ ปฏิฆนิมิต การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และกระทำมากครั้ง ในปฏิฆนิมิตนั้น นี้เป็นอาหาร เป็นปัจจัย ให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นได้บ้าง ให้พยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วไพบูลย์ยิ่งขึ้นบ้าง ก็การละพยาบาทนั้น ย่อมมีได้ด้วยการทำเมตตาเจโตวิมุตติไว้ในใจ โดยแยบคาย ในเมตตาเจโตวิมุตตินั้น พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เมตตาย่อมควร ทั้งอัปปนาสมาธิ ทั้งอุปจารสมาธิ เมื่อตรัสว่า เจโตวิมุตติย่อมควรเฉพาะอัปปนาอย่างเดียว การทำเมตตาเจโตวิมุตติไว้ในใจโดยแยบคาย มีลักษณะดังกล่าวมาแล้วแล เมื่อพระโยคาวจร ยังการทำไว้ในใจโดยแยบคายนั้นให้เป็นไปในเมตตาเจโตวิมุตตินั้นมากครั้งเข้า เธอก็ย่อมละพยาบาทได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า มีอยู่ภิกษุทั้งหลาย เมตตาเจโตวิมุตติ การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการทำให้มากในเมตตาเจโตวิมุตตินั้น นี้เป็นอาหาร ปัจจัย ไม่ให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นบ้าง ให้ละพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วบ้าง ละพยาบาทด้วยธรรม6ประการ อีกอย่างหนึ่ง ธรรม6ประการย่อมเป็นไปเพื่อละพยาบาท คือการเรียนเมตตานิมิต 1. การบำเพ็ญเมตตาภาวนา 1. การพิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน1 ความเป็นผู้มากด้วยการพิจารณา1 ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร1 การสนทนาถึงเรื่องที่เป็นสัปปายะ1 อธิบายว่า เมื่อพระโยคาวจรแม้เรียนเมตตาอยู่ด้วยอำนาจการแผ่ไปโดยเจาะจงทิศและไม่เจาะจงทิศอย่างใดอย่างหนึ่ง พยาบาทอันเธอย่อมละได้ แม้เมื่อพระโยคาวจรเจริญเมตตา โดยแผ่ไปสู่ทิศโดยเจาะจง พยาบาทอันเธอย่อมละได้ เมื่อพระโยคาวจรพิจารณาเห็นว่าคนและคนอื่นมีกรรมเป็นของตน อย่างนี้ว่า เจ้าโกรธเขาแล้วจักทำอะไรได้ เจ้าจักสามารถทำคุณธรรม มีศีลเป็นต้นของเขาให้พินาศได้หรือ เจ้ามาตามกรรมของตนแล้ว ก็จักไปตามกรรมของตนนั่นเอง มิใช่หรือ ชื่อว่าการโกรธคนอื่น เป็นเหมือนกับการที่บุคคลประสงค์จะคว้าเอาเถ้าที่ปราศจากเปลว เหลาเหล็กที่ร้อนและคูถเป็นต้น ขว้างปาบุคคลอื่น ถึงเขาโกรธเจ้าแล้ว ก็จักทำอะไรให้ได้ เขาจักสามารถให้คุณธรรมมีศีลเป็นต้นของเจ้าพินาศได้หรือ เขามาตามกรรมของตน ก็จักไปตามกรรมของตนเหมือนกัน ความโกรธนั้น ก็จักตกรดหัวเขานั่นแหละ เหมือนของที่ส่งไป ไม่มีใครรับ ก็จะกลับมาหาผู้ส่ง และเหมือนกำฝุ่นที่ซัดไปทวนลม ก็จะปลิวกลับมาถูกผู้ขว้าง ฉะนั้นบ้าง พิจารณาเห็นว่า ทั้งตนทั้งคนอื่น มีกรรมเป็นของตน และดำรงอยู่ในการพิจารณาบ้าง คบหากัลยาณมิตรผู้ยินดีในเมตตาภาวนา เช่นพระอัสสคุตตะเถระบ้าง อันพยาบาทเธอย่อมละได้ เธอย่อมละพยาบาทได้ แม้ด้วยการสนทนาถึงสิ่งที่เป็นสัปปายะเกี่ยวเนื่องด้วยเมตตาในอิริยาบถทั้งหลาย มีอิริยาบถยืนและนั่งเป็นต้น ก็พระโยคาวจรย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทที่ละได้แล้วด้วยธรรมหกประการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไปด้วยอนาคามิมรรค อธิบายอรติเป็นต้น เพราะทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายในธรรมทั้งหลายคือสติเป็นต้น ถีนมิทะย่อมเกิดขึ้นได้ ที่ชื่อว่าอรติ ได้แก่ความเป็นผู้ระอา ที่ชื่อว่าตันติ ได้แก่ความเป็นผู้อืดอาดทางกาย ที่ชื่อว่าวิชัมพิกา ได้แก่การเอี้ยวบิดกาย ที่ชื่อว่าเมาอาหาร ได้แก่ความเสื่องซึมที่เกิดจากอาหาร และความกระวนกระวายที่เกิดจากอาหาร ที่ชื่อว่าความหดหู่แห่งจิต ได้แก่การที่จิตหงอยเหงา ก็เมื่อพระโยคาวจรยังการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย ให้เป็นไปในธรรมทั้งหลาย มีอรติเป็นต้นนี้มากครั้งเข้า ถีนมิทะย่อมเกิดขึ้นได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า มีอยู่นะภิกษุทั้งหลาย ความเอื่อมระอา ความอืดอาด ความบิดขี้เกียจ ความเมาอาหาร และความที่จิตหดหู่ การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย และการทำให้มากในธรรมทั้งหลาย มีความเอื่อมระอาเป็นต้นนั้น นี้เป็นอาหาร เป็นปัจจัยให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้นได้บ้าง ให้ถีนมิทธะที่เกิดขึ้นแล้ว ไพบูลย์ยิ่งขึ้นบ้าง